พี่มาร์ทอาทิตย์หน้าผมขอวันจันทร์เลยนะ ว่างวันเดียวเลย เพราะวันอังคาร หยุดงานนะ บางลำเจียก ให้ดูว่ามัน เดินเราเดิน เชียร์แบ็กอีเกิลกันให้มัน3 ขวด
ไม่หรอกแบงก์กันไม่ยอม
มันไม่ยอมมันต่อเหลือมันต่อเป็นลังหนึ่งเนี่ย
3 ขวดมันน้อยกันไหม
ต่อเป็นลัง
กลับมาดูกันในเกมคู่ที่3ครับ
ไอ้นั่นชื่อ
เป็นเพื่อนอัสสัมครับ
บอลแม่ง
ลงสนามเป็นแมตช์ที่2ครับสำหรับวันนี้เพื่อนอัสสัม
เพื่อนผมกูแม่งเตะ
ไหลมาบิ๊ก บอลย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ที่เติ้ล วิทย์ ย้อนกลับไปตั้งกันอีกครั้งหนึ่งครับ ต้นเนี่ยเกมแรกเนี่ยไม่อยู่ในสนามครับโอ้โหถือว่าเสียหายเลยครับไปแพ้กับรีเทิร์นมาครับเกมแรก เกมนี้ถ้ายังไม่ชนะอีกก็ ต้องบอกว่าวันนี้อาจจะแน่นอนฝันร้ายเลยนะสำหรับเพื่อนอัสสัม เช่นเดียวกับทางด้านหวานเย็นครับวันนี้ก็เท่าที่กวาดสายตาดูมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นหลายตำแหน่งครับ ติดบล็อก แม่จังหวะนี้จ่ายแล้วหลุดออกข้างครับ
มันห่างเรา ตอนนี้มันเตะ ไว้ต้องไปดูในเน็ตเดี๋ยวผมดูให้แล้วเดี๋ยวผมบอก
ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตู ย้ำกลับมาทางขวาอีกครั้งครับเติ้ล ให้มาดิวแต่ต่อสั้นๆบิ๊กแต่มาที่บิ๊ก
ตัวมาอีกสองตัว
ไหลมาดิว ไหลแม่จังหวะนี้ไม่ผ่านเอาแต่จังหวะท้ายไปแย่แล้วตัวซากิจากด้านหลัง ลูกนี้ดิวก็ถึงบอลก่อนครับแม่รู้ตัวแล้วผู้เล่นของหวานเย็น นี่จังหวะปะทะกัน50-50เนี่ยเดินมาจับไม้จับมือผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามแล้วเป็นการขอโทษกันเนี่ยถือเป็นตัวอย่างที่ดีครับ ให้กับหลายๆทีมครับ
อาทิตย์หน้าวันจันทร์นะพี่
น่าสนับสนุนครับผู้เล่นที่มีน้ำจิตน้ำใจนักกีฬาในสนามครับ
วันจันทร์นะ
ฟรีคิก ยิงไกลแล้วเรียบร้อยเลยครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับฟรีคิกกลางสนามมาแล้วบานาน่าชูดครับโอ้โห นี่เป็นทีเด็ดเลยครับแอบเราไม่พลาดครับประตูนี้เด็ดดวงจริงๆครับโอ้ถือว่ากำแพงสองคนเมื่อสักครู่ปิดต้องบอกว่า อาจจะผู้รักษาประตูเนี่ย อาจจะให้ยืนต้องบอกว่า ขยับออกไปทางขวาน้อยไปหน่อยครับ เสียจนได้สำหรับหวานเย็น ให้มาจังหวะนี้ไหลไม่ผ่านดิวแต่หลบออกไปทางซ้าย บอล เติ้ลให้โอ้โหตรงกลางจังหวะนี้แหมแอร์ยังพลิกสวยครับแล้วไหลทะลุช่องไม่ผ่านครับ จังหวะสองเบิ้ลมาก็ยังเป็นบอลของหวานเย็นครับ ล็อกหลบกลับมา แล้วเปลี่ยนแกนบาสจ่ายสั้นๆมาเคาะออกไปทางขวาสวยครับลุน ขยับแล้วจะไปทางแค่ลูกนี้ยังโดนแหย่ทิ้งออกไปได้ครับ ทุ่มขนานเส้นมาหวานเย็นเราจะกระดกต่อจังหวะสุดท้ายก็ลึกไปหน่อยครับ เติ้ล ให้ออกมาทางขวาวิทย์ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเติ้ล ซ้ายสุดมีบอลครับประคองอยู่ วิทย์ ชิปมาทาง ข้างหน้าแม่จังหวะนี้ดิวรอบอลนานไปหน่อยครับโดนพักอกออกหลังไปเลยครับ ช้าไม่ได้เหมือนกันครับผู้เล่นของหวานเย็นก็ถึงบอลทุกคนครับ ยังได้เป็นเตะมุมเล่นสั้นอีกแล้วครับ แล้วจังหวะนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ ทุ่มลึกไปเสาไกลโหม่งตั้งกลับมาจังหวะนี้บิ๊ก แต่แล้วไม่มีใครตามเข้าไปเล่นจังหวะที่สองครับ บอลย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตู เล่นสั้นครับปล่อยมาที่เติ้ล ซ้ายสุดบิ๊กลงมาล้วงบอลเอง สับรออยู่แล้วให้มาบิ๊ก ขึ้นหน้าไม่ได้ก็ต้องย้อนกลับไปใหม่ครับ เติ้ล บอล จ่ายทะลุช่องไม่ดีครับจังหวะนี้แล้วเตะทิ้งออกข้างไป เป็นหวานเย็นได้ทุ่มครับ จังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินบอกว่าไปโดนผู้เล่นของทางด้านเพื่อนอาสามออกข้างครับ เปิดยาวขึ้นหน้ามาเกือบจะถึงเหมือนกันครับยังเป็นเติ้ลครับ มงทิ้งออกไปได้ให้มาที่ลุน ไหลออกมาตั้งป้อมแล้วจังหวะนี้ยิงไกลไม่ตรงกรอบแล้วหวานเย็น ถือว่าตามแค่ลูกเดียวก็ยังมีโอกาสอยู่ว่าสำหรับหวานเย็นขอแค่ประตูเดียวพวกเขาจะกลับสู่เกมครับ ตั้งเตะเล่นสั้นเลยครับ เติ้ลแอร์ เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับบอล แอร์อีกครั้งหนึ่ง ชิปมาแล้วไม่ผ่านครับจังหวะนี้กรรมการบอกว่าบอลไปโดนแขนก่อนครับ ตาไวจริงๆครับตรงนี้ แล้วมาเสียฟรีคิกอีกแล้วครับสำหรับหวานเย็นประตูที่เสียไปก็มาจากฟรีคิกครับ โอ้ระยะกลางสนามเลยแต่คราวนี้เลี้ยงไปทางด้านซ้ายครับแอร์ ยิงแล้วโอ้โห แม่จังหวะนี้ปัดได้นิดเดียวครับ แม่ดูบอลฉลับมาเกือบจะเสียเสาอีกแล้ว แม่ดูครับการยิงฟรีคิกครึ่งสนามแล้วถือ แม่เป็นทีเด็ดจริงๆนะสำหรับแอร์แม่แล้วจังหวะนี้ของบอลหลอกไปได้สวยผ่านมา2คน โอ้โหจังหวะให้บอลลูกนี้แรงเกินไปแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนาม คนที่จะถูกถอดออกน่าจะเป็นวิทย์ครับ เอาดัมลงมาแทนครับสำหรับเพื่อนอัสสัม บอล พอมาดัม เติ้ล ไอมาดิว ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ ไหลมาเอาแล้วมีพื้นที่พลิกมาจังหวะนี้ ยังไม่ให้ทางซ้ายครับลูกนี้ เรา จังหวะไหลมาถ้ารู้ช่องไม่ผ่านก็หันหน้าไปทางไหนไปทางนั้นเลย นี่ต้องเด็ดขาดครับกองหลัง พุ่มลึกไปเสาไกลโมงทิ้งเอาได้หวานเย็นเสาสองยังเป็นเพื่อนสามดำกลับไปตั้งกันใหม่บอลให้เร็วมาสวยเติ้ลแต่ต่อมาที่ดิวซ้ายสุดมีแอร์รออยู่ครับ ขยับเอ้าเราให้ลูกนี้ไม่รู้กันอีกครับ หันหน้าไปมองเพื่อนนี่วิ่งไปคนละทางครับ จังหวะนี้ก็รอบอลนานไปนิดนึงครับ บาส แปะต่อมาแล้วโอ้โหไหลมาขวาสวยตอนนี้หวานเย็น กรรมการให้เล่นต่อไปลูกได้เปรียบลุน ให้มาแล้วไหลเข้าซ้ายยิงเรียบหรือเปล่าไม่ได้ครับปัดทิ้งออกมานี่ครับผู้ต่อสู้ยังปฏิกิริยาเร็วยังไม่พ้นอะไรครับหวานเย็นมาทางซ้ายอีกทีหนึ่ง แล้วจังหวะนี้ไม่ผ่านครับ แล้วกรรมการให้ฝ่าแล้วนี่มาโดนหนุนจากด้านหลังนิดหนึ่งครับ โอ้แล้วมาเสียฟรีคิกระยะเดิมเลยครับ เสียไปแล้ว1ประตูครับระยะนี้ตำแหน่งนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูครับคราวนี้จะยังไงครับ เป็นฟรีคิกครั้งที่3ครับสำหรับเพื่อนอัสสัม อยู่ที่บอลเป็นแอร์อีกแล้วครับ วิ่งมายิงเรียบร้อยอีกครับโอ้โห นี่วายุวันนี้โอ้เท้าซ้ายทำงานจริงๆครับ โอ้ยิงต้องบอกว่านี่เลยวงกลมกลางสนามมานิดเดียวเองครับ
ดีนะไม่ตัดฟาวมันอ่ะ ดีวันนี้ไม่ตัดฟาวมัน
โอ้โหนี่ไปปล่อยให้ยิงฟรีคิกแล้วดูยิงแต่ละครั้งนี่ไม่ธรรมดาเลยครับ2ลูกแล้วครับแอร์2ประตูคนเดียวแม่เกมนี้ โอ้ดูครับเนี่ยพอแอร์ที่จูนเครื่องติดนี่โหดูครับ ดูได้ฟรีคิกนี่อันตรายจริงครับ ไหลมาก็ยังเป็นติดบล็อกยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้าย
แล้ว เรื่อง เล่น เล่นต่อพี่
โอ้โหแล้วจังหวะนี้เพื่อนสาม มาเสียฟรีคิกบนเส้นเลยเมื่อสักครู่ผู้รักษาประตูออกมาแล้วเหมือนขาไปเหยียบเส้น
ก็ตกรอบก็ตกรอบ
โอ้โหเหมือนจะระยะนี้นี่ ระยะเดียวกับจุดโทษเลยครับ โอ้โหกำแพงกี่คนครับเดี๋ยวต้องดูเพื่อนสาม สี่คน อย่างน้อยๆครับตอนนี้ยืนที่บอลอยู่3คนครับหวานเย็น5คนครับกำแพง ได้ลูกสูตรหรือเปล่าไหลมาจังหวะนี้เขี่ยยิงแล้วชนเสาออกครับโอ้โห ผ่านมาหมดแล้วครับ
อาทิตย์หน้าเนี่ยสุดท้ายเปิดเทอมผมก็แจกถ้วยแจกของรางวัล แจกของรางวัลที่ ได้ ก็ เราก็แบ่ง เดี๋ยวนี้ผมจะทำเป็น10 ทีมความหมายคือตอนนี้10 คนไล่ขึ้นไป
เปิดลึกมาบิ๊กเกี่ยวหลอกแล้วแย่กลับมาตรงกลางไม่มีใครก็เสียบอลกลับมาให้หวานเย็นลุ้นสับหลอกออกมาซ้ายจับบอลแรกก็ดีครับยาวไปหน่อย ไหลมาบิ๊ก แต่ต่อทางขวา ยังไม่มีใครเข้ามาเอาบอลแล้วก็เสียบอลครับจังหวะนี้ลุน ให้ออกมาซ้าย กรรมการให้ลูกได้เปรียบไปเลยจังหวะเมื่อสักครู่ครับ ไหลออกมาขวาสุดมีประคองอยู่บาสแล้วลูกนี้ซัดเลยไปเดียวควบมาโอ้เป็นบอลครับ ซ้ายสุดมี แม่จ่ายไม่ถึงครับโอ้โหต้องชมครับหวานเย็นยังลงไปช่วยเซฟกันได้ดีอ่ะแล้วจังหวะนี้เปิดไม่ดีครับบอลมาเข้าทางดิวให้มาตรงกลางบิ๊ก แต่งแล้วปั่นโค้งเอ้าโอ้โห นี่จะไปกระโดดหลบครับ หลบไม่พ้นครับบอลโอ้ ให้มาลุนขวาสุดมีบางคองอยู่ไหลมาแล้วลูกนี้จับยิงแล้วโอ้โหเข้าด้านข้างตะข่ายครับ
มองว่า7 นัดมันน้อยไป เพิ่มให้เป็น11 ทีมทีนี้10 ทีมเนี่ยได้จากด้านล่างขึ้นข้างบน
ให้มาที่บิ๊กครับ สับหลอกอยู่บิ๊กแล้วไปทางแคบทางซ้ายลูกนี้บิ๊กแต่เข้าในแล้วยิงเสาแรกมายังติดเซฟครับเตะทิ้งออกไปได้ ยังได้เป็นเตะมุมครับสำหรับเพื่อนอาสามทางด้านซ้ายครับ
หายไปผมก็จะเลือกทีมเนี้ยแทน ทีมที่หายไป เดี๋ยวจะมี
เล่นเร็วมา ยิงเสาแรกก็ไม่ได้ครับ
ใช่ครับคือดิวิชั่นขึ้นมาหมด เจอกันทีเดียวเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเก่ง
โอ้บอลออกข้างไปก่อนแล้วครับ
ตอนนี้ทุกวันนี้มีแค่16ที 16ทีมแต่ถอนไปแล้ว1ทีม
ให้มาบิ๊กจ่ายทะลุช่องแอร์แล้วจังหวะนี้จับแล้วจะจ่ายกลับมาไม่ได้ครับบังอยู่แล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับกรรมการให้เป็นแค่ลูกทุ่มของทางด้าน หวานเย็นครับ
ผมก็จะตัดไล่จากเนี้ยขึ้นไป10ทีม ผมเรียกเสร็จนะครับพี่สมมติแป้นแรกมันออกไป1ทีมผมก็ตีเขาไปอันดับนู้น งานเนี้ยพวกเนี้ยคือ
บาส ย้อนกลับมาตรงกลาง จ่ายลูกนี้คืนแล้วยังเก็บบอลได้ครับลุนพอออกไปทางขวาบาส โอ้โหจังหวะจ่ายทะลุช่องไม่ดีครับ ตูมไกลมาที่แอร์จังหวะนี้ดูดบอลลงแล้วกระดกต่อแม่ก็ยังหม่งได้ครับจังหวะสุดท้ายครับหวานเย็น
ก็รู้จักกันก็เล่น แต่ว่า ใช่แต่ว่าถ้วยเรื่องนี้ก็จะมี ถ้วยดีสองใช่ครับแล้วก็
เอาแล้วแม่จังหวะนี้ลุนยังแก้ตัวได้แต่ว่าจังหวะแตะผ่าน2คนให้ออกมาทางขวา บาสไหลไม่ดีครับบอลดักได้แล้วจะสวนกลับครับดิว
ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันผมเนี่ยเรียงลำดับเขาอยู่
ดำ เปลี่ยนแกนออกไปทางซ้ายครับบอล ปล่อยไปที่แอฟ เปิดแล้วลูกนี้ปิ๊กโอ้โหหม่งไม่ดีครับกลายเป็นไปหม่งย้อนกลับมา จะหม่งทำประตูเมื่อสักครู่โดนผิดเหลี่ยมไปนิดนึง ตุ้มเร็วกลับมา บาสเตะทิ้งลูกนี้ก็ไม่แม่นอีกครับ ทุกๆแมตช์ที่ทำการแข่งขันครับเราถ่ายทำวิดีโอไว้ครับยังไงไปติดตามไฮไลท์ของตัวเองได้ครับ สามารถเข้าไปติดตามข้อบกพร่องครับ หรือว่าจุดดีจุดด้อยของทีมตัวเองได้ครับทุกๆแมตช์ที่ทำการแข่งขันเราเอา ไฮไลท์สำคัญสำคัญลง YouTube ครับ
ค่าสมัครค่าประกันหน้าเลยครับก็คือ เราจะได้รู้ว่ามีทีม เต็มก็คือเต็มเลยใครไม่ก่อน
เพราะฉะนั้นก็ไปติดตามได้ทาง Facebook เหมือนเดิมครับ SEVENSOC Division League ครับ สามารถคลิก search เข้าไปหาแล้วคลิกไปเป็นเพื่อนกับเราได้ครับ ไปติดตามข่าวสารต่างๆครับ มีหลายๆทีมครับก็ต่อคิวเข้ามาเล่นครับเพราะฉะนั้น เป็นไปได้ก็ต้องมาสมัครเผื่อไว้ก่อนครับ นี่เป็นแมตช์รองสุดท้ายครับสำหรับลีกในวันจันทร์อังคารครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นแมตช์สุดท้ายครับจะได้รู้โฉมหน้าของแชมป์ครับตอนนี้จ่าฝูงเป็นแสงหิรัญครับ อัสสัมนี่เป็นเพื่อนอัสสัมนี่เป็นรองจ่าฝูงอยู่ครับในขณะนี้ครับ เปลี่ยนแกนออกมา ติดเครื่องแล้วจังหวะนี้จ่ายไม่ผ่านครับ แล้วบอลน่าจะไปโดนแขนผู้เล่นเพื่อนอัสสัมก่อนครับแม่จังหวะนี้ เอาครับจะมีการขยับอีกคนหนึ่งครับด้านข้างสนาม เปลี่ยนดิวออกครับส่งวิทย์ลงมาในช่วงต้นครึ่งเวลาแรกนี่ตะคิวขึ้นครับวิทย์ ตอนนี้เปลี่ยนลงมาอีกครั้งหนึ่งครับถอดดิวออกมา แล้วมาดูฟรีคิกของหวานเย็นบ้างครับก่อนหน้านี้เสียประตูจากลูกฟรีคิกไป2ลูกยิงแล้วไม่ตรงของครับคราวนี้เท้าซ้ายเหมือนกันด้วยครับ ตั้งเตะเล่นสั้นเลยครับดำให้มาแอร์ ไหลกลับไปตั้งกันใหม่เติ้ล บอล แล้วปล่อยไหลบิ๊กจังหวะนี้ ไปได้หรือเปล่า หลบไป2คนจังหวะนี้เราจะลุย3ยิงแล้วติดบล็อก ดำโอ้โหดูยิงไม่ตรงกรอบอีกครับดำ พยายามจะแปรเล่นทางลูกนี้บอลโดนเหลี่ยมไม่ดีครับแล้วจ่ายขนาดเส้นขึ้นมา จังหวะ2ช้าไปนิดนึงครับเอาบอลยังไม่ออกด้วยแล้วจังหวะนี้เปิดปุ่มเข้าไปครับสำหรับเพื่อนอัสสัม ครับเสียฟรีคิกให้กับหวานเย็นอีกครั้งหนึ่งครับระยะ นี่ระยะเดียวกับแอร์ที่ยิงเข้าเลยครับแต่เดี๋ยวต้องดูว่าทางด้านหวานเย็นครับจะมีหรือเปล่าครับ ระยะค่อนข้างจะไกลไปหน่อยครับแต่เดี๋ยวต้องดูว่าเท้าซ้ายเอาวิ่งมาปั่นโค้งคราวนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โหถ้าคราวนี้ได้ลุ้นกว่าครั้งแรกเยอะเลยครับ ตั้งเตะเล่นสั้นเลยครับ นี่เขาทำสัญญาณบอกให้เพื่อนขยับกันนิดหนึ่งแล้วบิ๊กยิงเอ้าไม่ได้อีกแล้วคราวนี้ไม่เหลือเป็นบิ๊กครับโอ้โห บิ๊กวันนี้จะยิงไม่ได้หรือเปล่าโอ้โหขั้วต้องบอกว่าลุ้นดาวซันโวอยู่ครับบิ๊ก โอ้โห เกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ ถ้ายิงได้ก็ต้องพยายามยิงให้เยอะไปก่อน แล้วแม่ ดูบิ๊กยิงจังหวะแรกมันชนเสามาเข้าทางบิ๊กนี่ยิงเต็มๆเลยครับ เหลือเวลาประมาณ2 นาทีเศษๆแล้วเกมในครึ่งเวลาหลังเกมในครึ่งเวลาแรกครับขออภัยครับ วิทย์ขยับอยู่แล้วกลับไปตั้งกันใหม่เติ้ล บอลให้มาดำ พลิกหลบแล้ว ดูว่าจังหวะบอลมันไม่เชื่องเท้าครับลูกนี้ แต่ออกมาทางซ้ายครับหวานเย็นให้ตรงกลางมาลุนเก็บบอลได้ ให้ขึ้นมาทางขวาเอาแล้วมีพื้นที่ครับ ล็อกกลับมาตรงกลางไหลมาแล้วลุนจับลูกนี้ยิงติดบล็อกแอร์โยกกลับมาแล้วแต่ผ่านมาสองคน ไม่ออกด้วยครับเก็บได้ริมเส้นเปิดลึกลูกนี้ โอ้โหบอลมันเดินทางช้าไปหน่อยครับ ยังได้เป็นลูกพุ่มครับทางด้านซ้ายครับพุ่มย้อนกลับมา ให้มาแอร์ ขยับมองเพื่อนข้างหน้าอยู่ครับ เติ้ลขอสั้นๆแอร์ จ่ายทะลุช่องสวยครับออกไปทางซ้าย แล้วจับบอลไม่ดีครับบอลลูกนี้ทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับ แล้วปั๊มบอลกันจังหวะสุดท้ายยังเป็นหวานเย็นครับเอาให้ไม่ดีหรือเปล่าจังหวะนี้ยังแก้ตัวได้ครับแต่เป็นเพื่อนสามแยกกลับมาได้ดัม แอร์อีกครั้งหนึ่ง จ่ายไม่ผ่านจังหวะสุดท้าย ยังเป็นหวานเย็นแย่งกลับมาแล้วปั๊มบอลเอาชนะมาได้ครับลุนไหลไปซ้ายสุด จับแล้ว ให้ขนานเส้นมา ยิงโอ้โหเสาแรกลูกนี้เข้าด้านข้างตะข่ายครับ โอ้แต่กรรมการยังไงครับให้เป็นเตะมุมครับจังหวะนี้ครับ ย้อนกลับมาจับแล้วโอ้โหแต่งบอลแรกไม่ดีครับ ให้ออกมาทางขวาเปิดย้อนมาเสาไกลยังเก็บบอลได้ครับหวานเย็นแล้วยิงโอ้โหแม่จังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับ ทดเวลาบาดเจ็บกัน1 นาทีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับแล้วจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับด้านข้างสนาม บอลยังไม่ตายครับเดี๋ยวรอก่อนครับ แม่จะวิ่งลูกนี้แม่แตะแล้วไปดื้อๆเลยครับดำ โดนสะกิดนิดนึงครับ เปลี่ยนเอาดิวลงมา ตอนนี้เพื่อนอัดสามนี่เกี่ยงกันลงแล้วครับตอนนี้โอ้ มีไม่กี่ทีมครับผู้เล่นเกี่ยงกันลงแบบนี้ นี่เป็นเกมที่2ของเพื่อนอัดสามครับวันนี้เล่น2แมตช์ติดต่อกัน แล้วก็ต้องบอกว่าเรี่ยวแรงมันอาจจะถดถอยลงไปครับ จ่ายติดบล็อก อ้าวแล้วจ่ายจังหวะนี้ไม่ดี ดักไขว้ก็เสียบอลอีกครับ หลุดจังหวะนี้แล้วกรรมการให้ไปลูกได้เปรียบไปไหลมาที่บิ๊กจับแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหดังเบิร์ดไปเองครับ โอ้โหนี่จังหวะเมื่อสักครู่ครับเติ้ลไป น่าจะโดนแผลเก่าครับโอ้โห จังหวะที่โดนของแถมเข้ามาครับ ไหลมาเอ้า ยังเป็นบอลของหวานเย็น ไหลออกมาขวาสุดเก็บบอลได้ครับจังหวะนี้ มองไปที่เสาไกลเปิดลึกไปเสาสองสวยจังหวะนี้ลุน ไปสุดเส้นแล้วโอ้โหจังหวะนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับเล่นที่บอล โอ้ไหลต่อไหลครับ บิ๊ก โอ้โห วันนี้ก็ยังยิงไม่ตรงกรอบแล้วก็กรรมการเป่านกหวีดดังหมดเวลาการแข่งขันครับ